ตุ้ม เฮ้ยขอ consent ยัง
แอป ขึ้นฮอตบัต
วันไอ้เหี้ยเพิ่งถ่ายไม่เห็นอะไรเลย
นี่โรงแรมชื่อโรงแรมอะไร
ศิลปิน
วนาสอน
วันนาเว
อะไรนะ
อุ้ยสวยสวย
เฮ้ยดูดูตรงนั้น
ดูวิวบ้างเถอะในมอ
คือมันสวยอ่ะ มัน หอพักเขาดูแบบ
หอในปะ
ดูดูดีอ่ะ
หอในปะ
ใช่ใช่
มันเรียงกันไปเลย
แต่ว่าคือก็ดูดีกว่า
กี่บาทเนาะ
อ๋อโอ้โห
แล้วหมกอู
อันนี้ตัดออกนะครับตัดออกออกรายการ
เออเออเออชิบหายแล้ว โอ้
เรามาดูกันว่าเมนูวันนี้คือจะมีอะไรบ้าง
เรามาดูกันว่าวันนี้จะมีใครคุยกับเราไหม
ฮะ โอ้ย ทำไมดูดูเห็นไหม
สั่งมัน
แอบมากคือเพื่อนเขาเดินมาถึงตรงนี้แล้วแล้วมาทำอะไรอยู่คนเดียวอะ ชิลเกิน
แอป อย่าหาถ่ายได้ปะ
แบบว่าเป็นไงบ้างกับการที่ผมพาคุณกิน เอ่อโจ๊กใส่จาน
แสบแห้ง
อันนี้ขึ้นอยู่กับจานเลยขึ้นอยู่กับยัง
เป็นยั่วกับเขา
อ๋อ
คือเขามา
ของ
เคยกินเหรอ
เขากินซุปในจาน
ก็เห็น
จานเขามันลึก
อ๋อได้คนที่มีความสุขที่สุด
ถ้าคลิปนี้เผยแพร่ออกไป โปรดรับรู้ไอ้ผมคิดถึงนะนะ
ไม่อยากเกิน
เอ้าเชี่ยเพื่อน
น่องไก่มันคือแบบที่สุด
ที่สุดนี่
ไข่ดาวอร่อย
ที่สุดแล้ว
มันคือ signature ของไก่
เราต้องเข้าให้ถึงนะเราต้องเข้าให้ถึง
sig signature
เข้าเกิน
ขึ้นฮอตบัต
มามาที่นี่คือได้กินผลไม้ฉ่ำนะ
อืม
คือชอบอยู่ชอบตรงนี้แหละ
ที่เขาปลูกผลไม้
ส่วนใหญ่จะ
ไม้มั่ว
เอาเอา คือนึกว่าจะมี
หวังอะไรวะ
ความรู้ อันนี้อาจจะหวังมากเกินไป
เออ
ถูก
คุณอย่าคาดหวัง
วิธีการทำยุ่งยากมากเลย การทำไมโล
คือฉีกซองก็ยากแล้วปะ
ถูก นี่เป็นเป็นเป็นวิธีการที่ยากมาก
เจ็บมาก
ทำอะไรคะ
นี่คือการทำปิ้งขนมปังที่ยากที่สุด
เฮ้ย
นี่คือถูกต้องเราจะได้กินให้ครบ
ใช่
เพราะมันมีเยอะมาก เราต้องชิมไง
ชิมจากน้ำน้ำส้มนะคะ
อืมแยกไม่ออก ไม่รู้
อันนี้ต้องให้ทุกคนมาพิสูจน์เพราะว่าแยกไม่ออก นี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้ว เหลืออีกแปดโมงครึ่งรถก็จะรับเราไปตรงอะไรนะ M Square
ใช้คำนี้เลยเหรอใส่น้ำที่ถูกควบคุม
พี่เปียก็
พี่เขาตั้งมาอย่างนี้เลย
ด้วยแต่พี่เปียไปถึงตอนตอนที่ออกไปจากพี่ๆอะค่ะไม่ดูเหมือนกัน
อะไรเขียนไหม
ทำไมคุณไม่บอกผมให้เร็วกว่านี้
อะไรบันทึกอะไรไว้ตอนนี้
ก็เพิ่งเห็นตอนที่คุณแชทมาผมไปไหนไม่ได้แล้วเพราะพวกผมพูดถึงหนองคายเขาก็มาคุยกับพวกผมเยอะแยะไปหมด
คือต้องคุยกับสมาชิกในกลุ่มด้วยอะไรเงี้ยค่ะว่าสรุปแล้วจะยังไงต่อ
มันเห็นอะไรไหมนั่น
เห็นเห็น
กูมองไม่เห็นอะไร
ทั้งวันในเฮียเพิ่งถ่ายไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลยจริง
เว็บมีเมนูอะไรบ้าง
เอ่อต้มอะไรสักอย่างกับพริกน้ำปลาแล้วก็ต้มอะไรสักอย่าง
นี่ฝีมือคุณเองคุณรู้สึกยังไงครับ
มาอันนี้สไปซ์
อันนี้ล่ะฝีมือคุณเป็นคนเพิ่มเป็นคนยังไงเป็นคนยังไง
เผ็ดถึงขนาดแบบว่าเหงื่อ
อ๋อ
คือคือสังเกตจานตอนนี้ได้ว่าแดงแค่ไหนจำนวนพริกที่เราที่เราขอเพิ่มขอเพิ่มกันเนี่ยสรุปคืออันนี้เผ็ดหรอ
สำหรับหนูว่าไม่เผ็ด
คาดการณ์ว่าแต่
หนูกินแต่อันนี้
น้ำตาไหล
นี่นี่กินแล้วต้องรีวิวด้วยนะ
ตักไปเยอะๆเลย
พี่ตักเยอะๆสิ
มันมาช้าอีกนานอีก
ไม่แอปไง
อีกนาน
แอปไม่เผ็ดอะไรอ่ะ
อีกนาน
อีกนาน
นาน
ไม่เป็นไรหนูรอได้
ตอนนี้คือปกติมากไม่มีอะไรเลยอร่อยครับผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พูดไปเลยเดี๋ยวหนูก็รอหนูก็อยากรู้ว่าจะเผ็ดตอนไหน
เฮ้ยขอ consent ยัง
เออ
ไม่ไม่ขอนะ
พี พี เอ ขอเลยตอนนี้
พี่พี่ถ่าย
เอ้ยเออ
เขานินทาเราเขาชี้เรา
คนไหนอ่ะ เอาเลยไหมพี่ ไหนอ่ะ
กะบวกอย่างเดียว
อะไร
มาจุกเหรอมาจุก
มึงชี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
มาดิ
อะไร
ในที่สุดเราก็มีเพื่อน
คือมาด้วยกันจริงไหมจากกูแค่นี้ตีกันตลอด
มากินเบียร์อ้างน้องอ้างนุ่งแบบนี้แปลว่าอะไร
ผมมาเพื่อสานสัมพันธ์วัฒนธรรมครับ
อ๋อ
นู้นก็ฝั่งนี้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
คุณสานสัมพันธ์ผ่านรสชาติเหรอ
ตุ้มแน่ตุ้ม
นี่ โฆษณาโฆษณามาก
พี่อย่าไปเชื่อมันเยอะ
เกิดและโตเลยไหม
ไม่นะพี่
เอาใจหูดังกูซะ เอาใจหูดังกูซะ
ในแม่น้ำนั่นไง
ลูก ลูกพญานาค
ลูกหลานอะไรคะ
ใคร
ลูก ลูกหลาน
ลูกหลานอะไรคะ
ใคร
ทุกคนรับนะคะ เราเจอกันที่หนองคายแล้วเราก็มาเจอกันที่นี่
ใช่ค่ะ ทีหลังคนฝนตกที่หมูไหล คนอะไรน่ารักจัง
ถูกต้องถูกต้อง
ตอนนี้คุณจะไปไหนครับ
ตอนนี้จะไปกินบีเบยลาวกับ ยัง
ไม่กินคือเรากินเบียร์เลย
เหล้าเหล้าดองที่มันเป็นแบบกล้วย เขาบอกว่าฟรีเดี๋ยวเราลองดู
ดองกล้วยดองกล้วย
นี่คุณคุณบอกว่าคุณจะชิมอะไรนะ
ชิมก่อนเร็วชิมก่อน
เขาอยากกินอันเนี้ย
พี่พี่เปิดก่อน ให้แมวเปิดก่อนเพราะว่าเขาเป็น
เดี๋ยวก็ลูกหลานพญานาคอีก
เร็ว
ลูกหลานพญานาคต้องกิน
นาคีไป
เออ ไป
เร็ว
เร็ว
เปิด
อะไรอ่ะทำไมต้องเป็นกู
เป็นมึงแหละเหมาะที่สุดแล้ว คนที่เอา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 มันหลุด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 
เอ้า
เมื่อก่อนนี่ลำยองก่อนดิช่องทองแล้วลำยองอ่ะ
ทำไมทุกสายตาจับจ้องวะไม่เข้าใจ
เพื่อทำเพื่อทำเฮ้ยเร็วเร็ว
ฮึบกรึบกรึบเอาคือเป็นจังสั้น
รีวิวรีวิว มันเป็นไงมันเป็นไงพูดมา
รีวิว
กินให้หมด
อย่าเพิ่งใจเย็น พูดมาพูดมา
ผมอ่ะผมผมกินไม่ไม่เหมือนเหล้าโทที่เรากินผมกว่า
เราโทเป็น
สาโทด้วย
เออสาโท
ไม่เหมือนสาโท
เฮ้ยมันมี
อ๋อ คือต้องจิบหรือว่าต้องกิน
ว่ากินหมดโบกไม่ได้
ต้องจิบใช่ไหม
แรงกว่า
เฮ้ย
เป็นไง
โอเค
ชิมด้วยเขาชอบไอ้มิ้น
เฮ้ยไปไอบี
โอเคนะ แต่แค่กลิ่นกลิ่นแอลกอฮอล์เฉยแต่ว่ากินแล้วมัน
อืมอืมอืม
นี่ตัวปิด เป็นไง
อืมอร่อย
เฮ้ยนี่เราเจอสองคนที่ชอบในรสชาติ
อร่อยนะโอเค
กินอะไรไอ้ที่ตัก
เฮ้ยผมอยากกินอันนี้มากกว่าบวยบวยเหรอป้อมเหรอ
ป้อม
มะขามป้อมมะขามป้อม
เหล้ามะขามป้อม แล้วผม
เริ่มไปแล้ว
จบด้วยเบียร์
ตักให้คว่ำอย่างนี้ไม่ตัก ถ้าไปตักอย่างนี้ไม่เข้าต้องคว่ำอย่างนี้
เออ
นี่เสีย
นี่
อันนี้ใช้ที่ตักเดียวกันไหมคะ
เอาเอามาดิเอามาดิ
คุยคำเดียวเลยเหรอ
ไม่แบ่งเลยอร่อยแน่
มันยังไงคะ เปรี้ยวหวาน
โกหกทั้งเพ
เปรี้ยวหวานมัน
โอ้กี่หกทั้งเพเลย
มันโอ้โห
เปล่าน้ำเปล่า
นี่ชอบอันนี้มากกว่า อันนี้ไม่ชอบกินอ่ะ
กิน
อะไรชิมหน่อยขอชิมหน่อย
กินแล้ว
รสชาติคล้ายกันนะ
กินแรงมากอุ้ยน้ำตาไหล
Signature layer custom
คนอื่นทำงานคุณทำอะไร
นั่งเอฟ
ถ้าจะเอาก็ต้องเอาก่อนที่จะหักเอาก่อน
ขออนุญาตถ่าย
ไม่ให้ ผมไม่ให้คุณหรอก ทำไมชอบถ่ายอะไรอุบาทอุบาทวะไม่เข้าใจ
ไม่ผมอยากรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ นี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ ผมขออนุญาตถ่าย
เข้าสู่โรงงานนรกแล้ว
สวัสดีครับ
ไม่มีคำตอบให้ผมเลย
ผมกำลังซึมซับอยู่
อ๋อ อยู่ข้างนอก อยู่ไหนอะ
ตอนนี้อยู่ฮอปอิน
เชียงราย
อ๋อเชียงราย
แล้วเข้าค่ายเสร็จแล้วฮ่าฮ่า รอวันกลับอุบลนะครับ
แล้วตอนนี้เราจะไปไหน
Let's go ถนน
ไปเลาะ
ไปละ
ไปเลาะในเมืองเชียงราย
เข้าค่ายกี่วันนะเฮียไม่ได้ไปไหนเลย
วันนี้เราจะมาดูกันว่าของเชียงรายมีอะไรดี
Yeah.
Yeah.
แต่ปู
เราเจอเพื่อนเราแล้ว
แกะ
ใช่อันนี้คืออะไรครับเรียกว่าอะไร
ข้าวแหลมฟืน
ข้าวแหลมฟืนทำมาจากอะไร
ไม่รู้เหมือนกันกูก็ลืมแป้งสักอย่าง เป็นอาหารขยาย
อ๋อ
ลงไหมจะลงไหม
ว้าวน่าอีมาก
เป็นยังไงอ่ะน้ำจิ้มมัน
มีไหนไม่ยิ้ม
ไม่น้ำจิ้มมันเข้มข้นมาก
เฮ้ย
ขอเอาอันนี้จิ้มนะจิ้มเลย ดูเหมือนน้ำพริกมาก แต่มันประมาณนี้แหละมันจะแบบเหมือนมีความจะเผ็ดแต่ก็ไม่เผ็ดมีความนัวแบบ
ผมบอกไม่ถูกแต่มันเหมือนแป้งที่มันเหมือนน้ำจิ้มถั่วเป็นลาด
เหมือนแป้งทอดกรอบแล้วก็มีน้ำจิ้มถั่วออกแนวเผ็ดนิดนึง
อืม
เฮ้ยกรอบอ่ะ
กรอบแบบไม่ได้กรอบกลิ่นไหม้อ่ะแบบกรอบ
นึกออกไหม
กินได้นะแต่น้ำจิ้มแบบ
น้ำจิ้มมันเหมือนน้ำจิ้มอะไรสักอย่างอ่ะ
มันนัวที่นัวอะไรไม่รู้
มีน้ำจิ้มหม่าล่าน้ำจิ้มยำ
มีความ
เบสเป็นถั่วกับเครื่องเทศ
ใช่ใช่
แต่แป้งมันไม่มีรสชาติเลยนะ
ใช่
ตั้งแต่สี่วันสามคืนอ่ะไม่เห็นหยุดกิน
ก็ดู
อันนี้หมายถึง
อร่อยแต่แต่ก็แปลก
อร่อย
เพราะมันเพื่อนนี่
อ๋อ
เขาเล่นอร่อยนี่ถ่ายไปไหน
แต่ไม่ตัด
วอล์กวีปุกกะลอน
ปุกกะลอน ปุกกะลอนมาอยู่ไง ไปหาที่นั่ง
มาอันนี้คือ
อันนี้จำชื่อไม่ได้อะ
อะไร
ข้าวจำจิ้นกัน
กันจิ้นข้าวกันจิ้น
เออเขาบอกว่าเหมือน
เหมือนข้าวผัด
แต่ไม่มีช้อน
ใช้สามมือใช้สามนิ้วเวลาจับใช่จะได้อยู่สรุปไม่ชอบมันมีรสชาติไหมข้าวผัดที่มีกลิ่นเลือดคนดูเครียดเครียดอ่ะ
รสชาติเป็นจังได
อาการเป็นยังไงไหนบอกหมอสิ
พอพอพวกคุณไม่ได้กินกับพริกใช่ไหมตอนนี้มันมีพริกเข้าไปมันก็แบบมีรสชาติเผ็ด
เออ
ขึ้นมานิดเดียว
แต่มันก็จืดใช่ไหมล่ะ
ใช่มันจืด
หรือว่ามันปกติของรสชาตินี้
ผมก็คิดว่าปกตินะ
ต้องสืบค้นวิธีการกิน
ถูกเราอาจจะกินไม่ถูก
ถูก
มันเลยแบบว่ายังไม่ถึง signature เลยเยอะข้าวต้ม
ถูก
แต่อันนี้เห็นคนเขาซื้อเยอะนะก็เลยแบบเอ้ยอยากลองชิม
ก็สามอันพอดีแบ่งกันคนละอัน
ถูก
แต่เป็นข้าวความโต
feel เหมือนไข่ แล้วมันนัวๆแล้วมันก็หอมๆปู
เนาะ
มันคือไข่ปูในหมก
อันนี้ผมว่าอร่อยใช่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 หอมหอมปู
อืมหอมกลิ่นปู
มันกล้วยไม่กินอ่ะ
แล้วมันจะมันๆกว่านะ
อร่อย
ใช่อร่อย
อร่อย
เฮ้ยอันนี้ผ่านอันนี้ผ่านนะอันนี้ผ่านไหนไหนเราคุณคุณชิมสิ
อันนี้คือเข้าถึง signature
ใช่คุณต้องต้วยคำใหญ่ๆ
กล้วยเหรอนะ
ใช่
อืม
เออ เป็นไง
เออมัน กลิ่นปูอ่ะมันมันขึ้นมามันหอมมาก
ใช่
มันนัวนัวมันมันมัน
มันมันไข่อ่ะ
เอออร่อยอ่ะกินแล้วมันแบบ เออ อร่อย ว่าอร่อย
แล้วก็กำลังจะไป ถนนคนเดินเชียงรายไม่รู้ว่ามีที่เที่ยวหรือเปล่าถนนคนเดินไม่รู้ว่ามีอะไรแต่ว่า เพื่อนเราอีกสามคนก็ไปแล้วใช่
นี่คืออะไรครับเราคุณซื้อมา
ข้าวปลุกงา
ข้าวปลุกงาเขาก็จะย่างให้เรา
ถูกมันเป็นคล้ายๆบ้านเราเรียกอะไรข้าวกล่ำปะ
ไอก็คิดอย่างนั้น
ก็กินปกติ
แต่น้ำข้นน่าจะอร่อยกว่าปะหวานหวานหรือยังไง อร่อยอยู่
อร่อย
รสชาติเป็นไง
มันได้รสชาติของข้าวแต่มันขมใบตองหรือขมอะไรไม่รู้อะ แล้วก็ได้หวานหวานจากน้ำตาลนิดหน่อย ไม่หวานมาก แล้วก็ได้ texture ของความเป็นข้าวที่แบบว่าเขาตำแล้วมันแบบไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นเหมือนแป้งโมจิอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ feel นั้นอ่ะ มันยังมีความเป็นเม็ดๆของข้าวอยู่เลย มันก็เลยติดขม ไม่ก่อนเอาไปย่างเขาโรยงาอยู่ด้วย
เป็นไงครับ คุณดูไม่ค่อยชอบ
มันมีกลิ่นข้าวอ่ะ กลิ่นข้าวแรงมาก
ใช่ก็ข้าวล้วนๆ
เออ
เหมือนข้าวหมักปะ หรือมันเป็นข้าวเลยอ่ะ
ลองชำแหละลองวิจัยดู แต่มันได้ความกรึบของ งาที่มันเคลือบข้าว
โดยรวมคือ สิ่งนี้นะครับคือ the best คือผมชอบอันนี้นะ เครื่องมือในการวิจัยครั้งนี้คือลิ้นของแพรวา
เสียงเดียวคนเดียวและลิ้นของคนคนเดียว ถูก กินข้าวแล้วก็
ทำไมไม่มีหมอลำ
หมอลำ
เอ้า
หมอลำภาคเหนือ
โอ้
เออเจอ
คิ้วกระตุก
ของเราแล้ว หมูเด้งหนึ่ง
มึงหมูเด้งกูเจอมึง
หมูเด้งเดียวใช่อันนี้ก็ต้องเป็นคนเปิดนะว่ากูเจอมึง
ก็กูเปิดมาแล้วกูมาทางนู้นมาแล้วไง
อ่ะกูก็อ่านทางนี้เหมือนกัน ก็เอาเป็นว่าเราเจอกันแล้ว นั่นแหละ แล้วเราไปเดินกันต่อใช่ไหม
เลโก้
ภาพรวมวันนี้ก็คือโอเคดีตั้งแต่เราไป จบกิจกรรมฉายหนังแล้วทุกอย่าง เออทุกอย่าง โอเคผ่านไปด้วยดีแล้วก็ มาเดินตลาดก็รู้สึกเอออย่างน้อยก็ได้เป็นนักท่องเที่ยววะในทริปนี้
วันนี้คือ
แม้จะแค่ ครึ่งวันก็เถอะ แต่ก็
ไม่ถึงครึ่งนะ
เออแต่อย่าง
เอาจริงไม่ถึงครึ่งนะ
อย่างน้อยก็ได้ใช้ชีวิตเป็นนักท่องเที่ยวมาไกลขนาดนี้
คนที่
ก็ ดีใจนะ ดีใจนะมึงพูดแบบใคร มึงเรียนแบบใครไม่ดีมึงเรียน
ที่ได้มา
มึงเรียนแบบใครไม่ดี
แต่ก็จะมีบางจุดที่แบบว่า มีอาการหงุดหงิดนิดนึง
เช่น
หงุดหงิดหน้าอีนี่
ต่อยกันต่อยกันเลย
ใส่กันดิแล้วแม่งเสียงแน่นอนด้วยกันด้วยนะสองคนนี้
แต่เหนื่อย
เป็นรูเมทกัน
แต่ชอบ
ชอบมิ้น
ซียูผู้อื่น
เจอกันพรุ่งนี้ไปแล้วง่วงนอนบ๊ายบาย